ประเทศไทย เป็นเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
พ่อเลยว่า เต็มที่เลยพ่อ คือเรื่องพวกนี้เก๋ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนค่ะ เพราะว่า ไม่เคยบอกว่าพ่อเก๋คือใครจนวันที่เก๋รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เก๋ดูแลตัวเองได้ เก๋เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือใครๆ เรื่องราวของเก๋กับพ่อ เก๋ก็แชร์ไว้ในอยู่หนังสือที่เก๋เขียน ตอนนี้เก๋อายุ 28 ปีแล้ว นี่พ่อ เก๋ได้เป็นนักแสดงแล้วนะ พ่อชอบดูทีวีใช่ไหมล่ะ งั้นพ่อรอดูได้เลย วันที่ 11 มิถุนา พ่ออยากอาบน้ำ มันเป็นวันที่เก๋ก็แสดงความเสียใจกับพี่ๆ มันเป็นวันที่พ่อของเก๋ไก๋ ตามเทรนตามรถไฟสุดๆ พ่อเก๋เสียชีวิตแล้วค่ะ วันนั้น มีพี่ไปรษณีย์มาส่งของ แต่ว่าไม่มีคนรับ เพราะว่าพ่อของเราได้จากเราไปแล้ว ถ้าถามว่าพ่อเป็นอะไร เกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะของพ่อค่ะ พ่อกำลังจะถอดเสื้อแล้วเราก็พบว่าพ่อล้มอยู่ที่ปลายเตียง หมอบอกว่าพ่อเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแล้วก็ล้มลง ความจริงพ่อมงคลเกิดและเติบโตที่กรุงเทพมาโดยตลอด แต่ช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เก๋รู้ว่า เก๋อาจจะดูแลพ่อไม่ได้ดี ก็รักในอิสระ พ่อบอกว่าพ่อขอเลือกไปอยู่ในที่ที่อากาศดีๆ มีบ้านหลังเล็กๆ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้ขับไปไหน มาไหนได้ มีที่ที่ธรรมชาติภูเขาแม่น้ำ ลูกสาวคนนี้ ก็จัดให้เต็มที่เลยค่ะพ่อ พ่อของเก๋จากไปในที่เรียบง่ายมากๆ การจากไปครั้งที่3ของพ่อ พ่อได้หลับสบายที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
เธอ เธอช่างแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน จากวันแรกเจอใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอไปสักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี แต่ เธอยังแสนวิเศษไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอสักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้เราคงไม่ได้เจ ไม่ ลาก่อนในทุกๆอย่างและตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยัง ฉันไม่อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่มีกัน ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี ขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไปของนายมงคลแซ่จง กระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตไว้อาลัยเป็นวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ และในลำดับขออนุญาตเรียนเชิญคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรบริษัท BC World ได้เลยนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ครับเรียนเชิญได้เลยครับ ครับเชิญครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วม ในงานฌาปนกิจศพในวันนี้ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือให้การต้อนรับไม่ทั่วถึง ทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ที่ทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นพิธีเผาจริงนะครับสำหรับท่านใด ที่จะร่วมในพิธีเผาจริงก็ขอเรียนเชิญที่บนเมรุได้เลยนะครับ ดอกไม้จันทน์